สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้นะคะ ถ่ายลงไว้วันพุธที่ 19 มิถุนายนนะ จัดส่งให้วันนี้ได้เลยนะคะ ทักแม่ค้ามาสักก่อนเที่ยงเนาะ วันนี้เป็นไม้จัดเซตให้นะ คลิปนี้เป็นไม้จัดเซตนะคะ คัดมาให้ 12 เซตทั้งหมด ราคาพิเศษเลยให้ไม้ด่างไม้ป้ายด้วยวันนี้คุ้มทุกเซตแน่นอนนะคะ ไม่อยากให้พลาดเลยนะให้อยู่ที่เซตละ 290 บาทเท่านั้น ส่งฟรีมีปลายทางให้นะคะ สะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งแม่ค้าได้เลยนะคะ ใบก้ามปูแม่ค้ามีของอยู่นะ ตอนนี้ยังสามารถสั่งได้นะคะ แพ็คเอาไว้เรียบร้อยแล้ว สั่งปุ๊บก็ส่งปั๊บได้เลยนะคะ ใบก้ามปู 1 กล่องบรรจุ 5 กิโลนะคะ โอนอยู่ที่ 130 บาท ปลายทาง 170 บาท ต่อ 5 กิโลนะ ปลายทางถ้ารับ 10 กิโลจะอยู่ที่ 300 บาทนะคะ สะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งแม่ค้าได้เลย ในส่วนของใบก้ามปูเป็นราคาพร้อมส่งแล้วทั้งหมดนะจ๊ะ สนใจเซตไหนนะ ค่อยๆดูจดลำดับเซตที่ต้องการ สำรองเซตในใจไว้สัก1เซต โทรหาแม่ค้าได้เลยที่เบอร์ 0805194988 เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้นะคะใครที่บังเอิญแวะเวียนผ่านเข้ามาถ้าเพิ่งมาเจอกันเป็นครั้งแรกนะคะ หรือติดตามมานานแล้วนะคะ แอบดูมานานแล้วแต่ยังไม่เคยสั่งไม่เป็นไร ฝากกดติดตามช่อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ เผื่อรอบหน้าคราวไหนมีไม้ถูกใจอ่ะ เราจะได้เห็นคลิปเป็นคนแรกๆ คือระบบอ่ะมันจะดันขึ้นมาให้เราเห็นไวขึ้นนะคะ บางทีไม่ได้กดติดตามไม่ได้กดกระดิ่งเอาไว้ บางทีกว่าจะเห็นคลิป ผ่านล่วงเลยไปแล้ว 2-3 วันไม้ที่เราต้องการอาจจะหมดไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นกดติดตามช่องแม่ค้าไว้มีโปรโมชั่นดีๆหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยน มาให้ลูกค้าได้เลือกหาสะสมกันอยู่เสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ใหม่ ไม้ตัวเก่า ไม้กระถางใหญ่กระถางเล็กใดๆก็แล้วแต่ก็จะหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนโปรโมชั่นให้ลูกค้าได้เลือกหาสะสมกันเนาะสำหรับคนรักบอนสีสำหรับพวกเรานะคะ ของมันต้องมีอ่ะมันดูแล้วมันสวย มันเป็นไม้โชว์ใบ มันไม่ต้องมีดอกออกมาเป็นสีนั้นสีนี้ แต่เสน่ห์มันอยู่ที่ใบนะคะ เป็นไม้โชว์ใบ ความสวยงามอยู่ที่ใบ ได้ลุ้นทุกหลอด ได้ดูทุกการเติบโตที่เขาจะแทงหลอดใหม่ขึ้นมา ว่าเธอจะไปหน้าไหนสีเธอเริ่มกัดหรือยังเป็นยังไงแบบนี้เนาะนะคะ เสน่ห์ของมันอยู่ที่ตรงนี้นะคะ ก็ทำให้เราหลงไหลกันเยอะพอสมควรนะจ๊ะมาดูไม้เซตกันวันนี้มี 12 เซต เซตละ 290 เท่านั้นลูกค้าคุ้มมาก ส่งฟรีมีปลายทางให้ด้วยนะคะ สะดวกแบบไหนแจ้งแม่ค้าได้เลย โทรหาแม่ค้านะ 0805194988 เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้นะคะ ใครเป็นเพื่อนใน Facebook อยู่แล้วทักสั่งทาง inbox ได้ ใครมีไลน์แม่ค้าอยู่แล้วก็พิมพ์สั่งทางไลน์ได้ ใครไม่มีเฟซไม่มีไลน์ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหา ขอแค่โทรหาแม่ค้าหน่อย 0805194988 โทรมาได้เลย เดี๋ยวแม่ค้าทำการจดชื่อที่อยู่เบอร์โทรลูกค้าได้นะคะ แจ้งรอบส่งและราคาให้อย่างชัดเจนนะคะ โอเคมาเริ่มดูกันเซตที่ 1 มีอะไรบ้าง เซตหนึ่งมันจะมีไม้กระถาง5นิ้ว 5 นิ้ว 1 ต้น แล้วที่เหลือจะเป็น 4 นิ้วนะคะ แต่รากทะลุกระถางแล้วลูกค้าไป up size เอาได้เลย 4 นิ้วล้นๆนะคะแม่ค้าก็จะเริ่มเป็นที่กระถางใหญ่ก่อนนะคะ แล้วก็มาเป็นกระถาง 4 นิ้วเนาะ เริ่มกันที่เซตที่ 1จ้ะ ต้นนี้มีชื่อว่าม่านสาลีนะคะ ม่านสาลี อันนี้อยู่ในกระถาง 5 นิ้วนะคะ 1 ต้น แล้วก็จะได้เป็นดารานพรัตน์จ้ะ 1 ต้น รากทะลุแล้วนะ เห็นไหมนี่รากทะลุแล้วไป up size กระถางเอาได้เลย แล้วก็เป็นสีเลือกงามนะคะ สีเลือกงาม 1 ต้นจ้ะ ด่างมาแล้วแบบนี้ดาราก็ด่างแล้วนะคะ ได้ดารากับสีเลือกงามไปก็คุ้มแล้วลูกค้าจ๋า ได้2ต้นนี้ก็คุ้มแล้วไป up size กระถางได้เลย น้องเขาเจริญเติบโตรากทะลุกระถางแล้ว นะคะ สีเลือกงาม1ต้นและก็ให้เป็นทรัพย์พูนผลนะคะ อีก1ต้นด้วยนะจ๊ะ รากทะลุทุกต้นนะคะ4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่1นะคะ อันนี้เซตที่1 290 บาทส่งฟรีมีปลายทางนะคะ เห็นแล้วอย่าช้าทีลูกค้าช่วงนี้ไม้เจริญเติบโตสวยงามได้ดีน้ำฝนเนี่ยนะคะ น้ำฝนเนี่ยดีที่สุดนะคะ น้องบอนเราได้รับน้ำฝนปุ๊บจะโตสะพรั่งสวยงามพรวดพราดนะคะ แข็งแรงแน่นอนนะคะ เซตที่1 290 ต่อมาเซตที่2นะคะ ให้เป็นนกน้อยนำโชคนะคะ1ต้นจ้ะ ดารานพรัตน์นะคะ ด่างมาแล้วแบบนี้1ต้น สีเลือกงามนะคะ1ต้นจ้ะ ด่างแล้วนะคะ และก็ให้เป็นทรัพย์พูนผลด้วยเปิดด่างมาแล้วอีก1ต้น 3ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่2นะคะ แคปหน้าจอมาก็ได้ แจ้งลำดับเซตก็ได้ที่ต้องการ ลูกค้าจะได้หน้าไม้ตามนี้เลย แม่ค้าไม่มีจัดเพิ่มนะคะ หมดแล้วก็หมดเลยเนาะ จะให้เป็นหน้าไม้ให้ลูกค้าเห็นตามในคลิปนี้เลยนะจ๊ะ อันนี้เซตที่2จ้ะ ต่อมาเซตที่3นะคะ อันนี้เป็นเพลิงบุญนะคะ เพลิงบุญ1ต้นติดด่างมาแล้วนะคะ โตขึ้นเขาจะกัดเม็ดสีแดงๆขึ้นมาเต็มใบนะคะ เพลิงบุญ1ต้น ดารานพรัตน์จ้า หน้าด่างสวยๆแบบนี้1ต้นจ้า สีเลือกงามจ้าอีก1ต้นนะคะ แล้วก็ให้เป็นอสงไขยนะอีก1ต้น 3ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่3จ้ะ290อะลูกค้าส่งฟรีด้วยมีปลายทางปกตินะ เฉพาะค่าส่งถ้าซื้อแบบนี้ก็โดนค่าส่ง 60-70 เข้าไปแล้วใช่ไหมนะคะ อันนี้ไม้ด่างไม้ป้ายด้วยลูกค้าอย่างที่บอกได้ดารากับสีเลือกงามไปก็คุ้มแล้ว 290 ส่งฟรีมีปลายทางสะดวกแบบไหนแจ้งแม่ค้าได้เลย 4 ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่3ต่อมาเซตที่4นะคะ เซตที่4มีม่านสาลีนะคะ1ต้น ดารานพรัตน์จ้า1ต้นนะดูหน้าไม้เอาได้เลยด่างสวยแล้วก็สีเลิกงามอีก1ต้นนะคะด่างมาแล้วต้นนี้ให้ไปอันนี้เป็น โชคล่ำซำนะคะอันนี้โชคล่ำซำอีก1ต้นเห็นไหมติดด่างมาแล้วนะจ๊ะให้ไปด้วย3ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่4ค่ะ ต่อมาเซตที่5นะคะเซตที่5อันนี้เล็บมังกรนะคะติดด่างแล้วแบบนี้1ต้นดารานพรัตน์จ้ะ1ต้นสีเลือกงาม1ต้นนะคะแล้วก็ตัวนี้ไม่ทราบชื่อนะคะเป็นใบหอกใบหอกพื้นสีน้ำตาลกระดูกขาวนะคะตัวนี้ใบดกทรงใบสวยด้วยให้ไปด้วยอีก1ต้นรากทะลุแล้วลูกค้าเอาไปเปลี่ยนเขาขึ้นกระถาง5กระถาง6ได้เลยนะ4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่5จ้า ต่อมาเซตที่6นะคะให้เป็นธาตุบางแก้วไปเลยหน้าหวานๆแบบนี้1ต้น นะคะแล้วก็มีเป็น ดารานพรัตน์จ้าอีก1ต้นนะคะ สีเลือกงามจากฝั่งนี้อ่ะ1ต้นแล้วก็เป็นพรเจ้าสัวนะคะอีก1ต้น อันนี้มี2ต้นในกระถางนะพรเจ้าสัวเอาไปอีก1ต้นจ้ะ4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่6ค่ะ290ส่งฟรีมีปลายทางสนใจเซตไหนโทรได้เลย 0805194988 จ้า ต่อมาเซตที่7นะคะเซตที่7มีเรืองพระนารายณ์1ต้นเริ่มกัดลายมาแล้วนะจ๊ะ ดารานพรัตน์จ้ะ1ต้นนะคะ สีเลิกงามค่ะ1ต้นนะคะ อันนี้เป็นทรัพย์พูนผลนี่เปิดฮาร์ปมาสวยๆเข้มๆอีก1ต้น4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่7นะคะ ต่อมาเซตที่8ค่ะ คุ้มทุกเซตแน่นอนลูกค้าเฉพาะดารากับสีเลิกงามเนี่ยถ้าขายแยกก็คือต้นละ100แล้วนะจ๊ะ นะยังไม่รวมต้นอื่นอีกนะค่าส่งอีกนะลูกค้านะคุ้มแน่นอนมี12เซตเท่านั้นใครเห็นคลิปนี้แล้วรีบยกสายโทรศัพท์ยกหูโทรศัพท์โทรหาแม่ค้าได้เลยเอาเซตไหนจัดส่งให้วันนี้นะคะสั่งปุ๊บส่งปั๊บสะดวกโอนหรือปลายทางเท่านั้นเองไม่เอาแบบว่าถามนะคะแชทมาถามเช้าแม่ค้าแจ้งยอดอะไรเสร็จไปไม่เคยกลับมาอ่านแชทแม่ค้าอีกเลยอันนี้ไม่เอาเนาะสำรวจตัวเองก่อนขอคนพร้อมนะคะขอคนพร้อมโอนนะคะแล้วก็ถ้าเกิดมันเป็นยอดที่เยอะๆจริงๆอ่ะแม่ค้าแจ้งตรงนี้เลยว่าถ้าเป็นลูกค้าใหม่ครั้งแรกขอเป็นโอนให้แม่ค้าเพื่อสร้างเครดิตกันก่อนนะถ้าเป็นลูกค้าใหม่สั่งเยอะๆยอดระดับแบบ 700-800 ขึ้นไปอย่างเงี้ยแม่ค้าจะไม่ส่งปลายทางให้นะคะแต่ถ้าเป็นลูกค้าเก่าเราซื้อขายประจำแล้วอันนั้นนะแม่ค้ามีปลายทางให้อยู่แล้วเพราะรู้อยู่แล้วว่ายังไงลูกค้ารับของแม่ค้าแน่นอนแต่ถ้าเป็นลูกค้าใหม่ครั้งแรกยังไงก็ได้ขอเป็นโอนให้แม่ค้าก่อนเพื่อสร้างเครดิตกับตัวลูกค้าเพราะแม่ค้ายังไม่รู้จักลูกค้าเลยนะคะบางท่านสั่งไปสั่งเล่นสั่งทิ้งสั่งขว้างของทุกอย่างมีต้นทุนนะจ๊ะลูกค้านะตัวเองไม่เสียหายอะไรสั่งเล่นได้จริงแต่คนอื่นเสียหายนะคะตัวเองก็คิดดูแล้วกันว่าเวลาคุณทำแบบนี้นะมันก็ บาปกรรมนะลูกค้านะจ๊ะทำให้คนอื่นเขาเสียหายเด้อนะคะไม่เอาไม่สั่งเล่นสำรวจตัวเองก่อนถ้าพร้อมค่อยทักค่อยสั่งนะคะยังไม่ต้องจองไม้ยังไม่ต้องจองถ้าไม่ทันรอบนี้เอาไว้ดูรอบหน้าพร้อมเมื่อไหร่ค่อยสั่งสำรวจความพร้อมของตัวเองก่อนเนาะนะคะ แจ้งแล้วนะลูกค้าใหม่ถ้ารับในยอดราคาที่มัน500 600 700อัพเนี่ยขอเป็นโอนนะคะลูกค้าใหม่สร้างเครดิตกันออกกันก่อนครั้งแรกขอโอนเลยนะคะเราพอเราซื้อขายกันประจำแล้วลูกค้าเก่าแม่ค้าถึงจะมีปลายทางให้นะคะแจ้งไว้ตรงนี้เลยเนาะแต่สำหรับไม้เซตอันนี้ถ้าลูกค้าใหม่บังเอิญทักแม่ค้ามาแล้วรับเซตเดียวอย่างเงี้ยเดี๋ยวแม่ค้าส่งให้นะคะเราวัดใจกันได้แต่ถ้ายอดมันเยอะจริงๆความเสียหายมันจะเยอะนะคะแม่ค้าก็ขอสงวนสิทธิ์โอนให้แม่ค้าก่อนเนาะคนรับจริงอะยังไงโอนมาแป๊บเดียวโอนปุ๊บได้ไหมปั๊บอยู่แล้วนะคะเงินมางานเดินให้อยู่แล้วนะจ๊ะลูกค้าจ๋าอ่ะมาเซตที่8จ้ะเซตที่8นะคะเอาต้นใหญ่ก่อนให้เป็นนาราทัศน์นะคะ1ต้นสีเลือกงามนะคะ1ต้นดารานพรัตน์ค่ะแล้วก็จะเป็นไม่ทราบชื่อนะคะใบหอกยิ่งโตยิ่งสวยนะพื้นออกสีน้ำตาลเดี๋ยวกัดลายกระดูกขาวทรงใบสวยใบดกนะคะ4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่8จ้ะ290เท่านั้นส่งฟรีมีปลายทาง ต่อมาเซตที่9นะคะเซตที่9ให้เป็นอสงไขยเลย1ต้นกัดสีมาแล้วป้ายมาแล้วด้วยนะจ๊ะสีเลือกงาม1ต้นค่ะ ดารานพรัตน์1ต้นนะคะแล้วก็จะเป็นไม่ทราบชื่ออีก1ต้นนะคะ4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่9ต่อมาเซตที่10ให้เป็นธาตุบางแก้วค่ะ1ต้น อันนี้เป็นดารานพรัตน์นะคะ1ต้นดูหน้าเปิดสวยทุกต้นนะคะคัดมาคือด่างทุกต้นนะสีเลือกงาม1ต้นค่ะส่วนอันนี้เป็น ขวัญดาวนะคะขวัญดาวนี่มี2ต้นในกระถางด้วยขวัญดาวนะคะสวยๆแบบนี้เห็นไหมไม่เหมือนพันดาวนะบอกแล้วว่าขวัญดาวเขาจะเป็นทรงใบที่แข็งแรงกว่าพันดาวเขาจะสูงกว่ากัดสีออกแดงกว่าเม็ดเยอะกว่าแบบนี้เลยนะจ๊ะให้ไป1ต้น4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่10ต่อมาเซตที่11นะคะมีเป็นหงเหมราช หงเหมราชกระถาง6นิ้วนะ1ต้น สีเลือกงามค่ะ1ต้น ดารานพรัตน์ค่ะ1ต้นด่างสวยๆแล้วก็จะมีเป็นไม่ทราบชื่อนะคะอีก1ต้นใบดกใบหอกไม่ทราบชื่อนะคะ4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่11จ้ะ ต่อมาเซตที่12นะคะมีเป็นทองประกายแสดนะ1ต้นค่ะสีเลือกงามจ้า1ต้นนะคะดารานพรัตน์1ต้นแล้วก็จะมีเป็นพรเจ้าสัวนะคะติดด่างอันนี้ฮับฮับแบบนี้เลยอีก1ต้นนะคะ4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่12นะคะทองประกายแสดสวยนะยิ่งโตขึ้นพื้นเขาจะกัดแดงออกมาขึ้นเรื่อยๆเลยนี่มีความป้ายเขียวด้วยนะคะ4ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่12ค่ะเรียบร้อยนะครบจบแล้วทั้ง12เซตนะคะถูกใจเซตไหนทักหาแม่ค้าได้เลยที่เบอร์ 0805194988 ขอคนรับจริงนะคะ ถ้าโอนก็โอนได้เลย หรือถ้ารับปลายทางก็ได้แต่ขอคนรับจริงนะคะ นะสะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งแม่ค้าได้ 0805194988 มีเฟซทักเฟซ มีไลน์ทักไลน์ไม่มีเฟซไม่มีไลน์โทรมานะคะ โอเคจ้าสำหรับวันนี้ก็จะมีไม้ประมาณนี้นะคะ จัดส่งให้วันนี้ทุกบ้านเลยนะ สั่งปุ๊บส่งปั๊บนะคะ เช่นเคยจ้ามีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ